ถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคียวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกัน <laughs> อุ้ยหน้าร้อนร้อนนะไปทำกับข้าวมานะคะเก็บชะอมด้วยกันนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋านะคะ นี่นะคะบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะโนนโนนโนนนะคะ โอ้ย แสงอำไพแสงทองพองพองอำไพนะคะ นี่นะคะ เสียงกบเสียงเขียดร้องนะคะคุณย่าจะมาเก็บชะอม ไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงเหนื่อยหน่ายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคียวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวัน เพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนา คนชื่อชื่อรวงโอ้ยโอ้ยหมดหมดหมด ได้เจอคนเล็บแดงแดง ปากแดงแก้มก็แดงอยู่ในหลวง ทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวง คนชื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียว คำว่าดำตัวเดียวที่ทำให้คนเบี้ยวคน ทำให้เรามองมน นี่หรือใจคน กระดังกลืมลังควา ได้เจอคนเล็บแดงแดง ปากแดงแก้มกระแดงอยู่ในเมืองหลวง ทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเออสวง คนชื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สนเอาเอาเอาอุ้ยมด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  มีนะ นึกไว้แล้วแล้วเชียว คำว่าดังตัวเดียว ได้แล้วได้แล้วนะ เอาเอาตาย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  หมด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  หมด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  เก็บชะอมเก็บชะอมนะคะ โอ้ย